อะไรไม่รู้ไอ้ที่มันมีต้นยางใหญ่ๆแต่ว่า คือเรา มีคนเขามีคนเขาเขาเขาอ้างอ่ะ เขาอ้างว่าสถานที่ไอ้โดนพ่อปู่นะมันแรงมันแข็งนะมันแรงอ่ะ เราก็เลย เราก็เลยไปเสี่ยง ไปโดนพญานาคกระทืบเกือบเกือบแบนเลย โอ้ยพญานาคมันมันออกมาจากแม่น้ำสงครามนะ มันมาปั๊บมันก็ราดเราราดราดไปราดมามันชกเราเลย จีวงจีวรนี่เปียกน้ำหมดนะ เราเผลอแป๊บเดียวแค่นั้นเอง ตัวมันใหญ่ ตัวมัน ตัวมันเท่าเรานี่แหละ เป็นงูมา แต่โดยมาก เหรียญนี่อย่างเหรียญนี่ บางทีก็มันจะมีเหรียญนี่มันจะมีอยู่สองอย่างนะ เหรียญเหรียญบางอย่างนี่เขาเรียกเขาเรียกเหรียญบางอย่างออกโดยฤทธิ์ แต่เหรียญบางอย่างออกโดยบุญ ถ้าเหรียญบางอย่างออกโดยฤทธิ์นี่ก็วัดจะไม่โด่งดัง เขาเรียกวัดสร้างไม่ได้แต่เหรียญดัง แต่อย่างของเรานี้เนี่ยเหรียญเนี่ยไม่มีวิชาอาคมปลุกเสกหลวงพ่อไม่มีวิชา แต่ว่ามันออกโดยบุญ ออกโดยบุญก็คือท่านจะเป็นคนมาอธิษฐานให้แต่ว่าวัดสร้างได้แต่ว่า อย่างหลวงพ่อไม่มีวิชา ไม่เรียนวิชาอาคมไม่มีการปลุกเสกไม่มีการอะไรต่างๆแต่ว่าไอ้ที่มันสร้างได้เพราะเทพเทวดาเป็นคน เป็นคนมามารับผิดชอบในการสร้างให้ เขาเรียกว่าเหรียญบางอย่างออกด้วยฤทธิ์ อย่างวัดครูบาอาจารย์บางองค์นี่ท่านมีฤทธิ์มากเหรียญของท่านเป็นล้านนะ แต่ว่าไปดูวัดของท่านแล้วพร้อมๆวัดของท่านจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะ มันมันก็ว่าเป็นวัดไอ้นั่นนะเป็นวัดอนุบาลนะเป็นวัดเล็กๆไปเลยอะ โรคก็โรคสกปรกก็สกปรก แล้วก็คนที่จะมาต่อยอดวัดของท่านนี่ก็ไม่มีแต่ว่าเหรียญของท่านกับดัง เออท่านเหาะเหินเดินอากาศไปนี่ เราไปแล้วก็ไปเห็นเราไปเห็นวัดท่านปั๊บนี่แล้วก็ไปมองดูว่าเอ๊ะท่านขลังอีท่าไหน หรือว่าท่านไปขลังกับกสิณมีวิชาอาคมของท่านนี่ แต่ว่าขลังขนาดนั้นน่ะทวยเทพเทวดาครับไม่บูรณาการวัดของท่านให้ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นก็เรามานั่งพิจารณาดูว่าวัดเนี่ยเหรียญเหรียญเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภท ประเภทที่มีฤทธิ์มีเดช แล้วก็เหรียญเหรียญบางอันนี่เขาเรียกว่าประเภทมีบุญ ดูพระแล้วนี่ดูดูพระแล้วนี่ ไม่มีวิชาอาคมเนี่ยแต่ว่าสร้างวัดได้ เออ สร้างวัดได้ไม่มีวิชาไม่มีไสยศาสตร์ไม่มีอะไรต่างๆ มันก็เลยกลายมาเป็นว่าเหรียญมันมีสองประเภท แต่ถ้ามาถามหลวงพ่อจริงๆนี่หลวงพ่อนี่ จะชอบจะชอบบุญมากกว่า เพราะว่าบุญนี่รู้สึกว่ามันไม่ละหกละเหินนะมันไม่ลำบากอะเออ มันเคยมีมันเคยมีไอ้คนจีนเนี่ย คนจีนนี่มันมาจากปักกิ่งนะ แล้วมันก็เป็นเจ้าพ่อสายการบินอยู่ในประเทศไทยแหละหลายหลายสายอยู่นะหลายประเทศอยู่ของมันเนาะ มันมาคุยให้ฟังมันมานี่แหละมันมาคุย มันบอกว่าโอ้ย คนไทยนี่ไม่รู้ไม่ไม่รู้คิดยังไง พาไปหาแต่พระแต่ลำบากลำบากอยู่กระท่อมอยู่กลางป่ากลางเขาอยู่ในถ้ำ อดอยากอัตคัดขัดสน แต่ก็ คือเขา คนไทยเชื่อว่าขลังเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าไปดูสภาพแล้วโอ้โหทำไมมันทำไมมันอัตคัดเยอะเกิน ที่อยู่ที่กินที่รับที่นอนก็รู้สึกว่ามันไม่มีแต่ว่าทำไมคนไทยมีความเชื่อไม่เหมือนกัน แต่ ถ้าเป็นเขาบอกว่าคนจีนเนี่ย เขาจะเชื่อเรื่องความสมบูรณ์ เรื่องเรื่องบุญบารมีเรื่องความอลังการ เขาก็พอแต่เขามาเห็นทางนี้ สร้างปราสาทหินนี่เนี่ย เขาก็เลยถามว่าท่านอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์ออกเหรียญหรือยัง บอกว่าไม่ได้ออกหรอก ให้ออกเถอะไว้เนี่ย เดี๋ยวเขาจะพาคนจีนน่ะ มาทัวร์ พอมาทัวร์ปั๊บเขาจะมาเมาเหรียญไป เขาบอกอย่างวัดอาจารย์นี้เนี่ย ขลังดีผมเห็นว่าขลังนะ อ้าวแล้วทำไมล่ะไปมองว่าขลังได้ยังไง เขาบอกท่านอาจารย์พวกผมเนี่ยเป็นเฒ่าแก่ คือผมมองเลยนะว่าผมนี่มองเลยนะว่าการที่จะได้ปัจจัยเงินทองมาสร้างขนาดเนี้ย ถ้าไม่ใช่บุญจริงๆแล้วมันจะได้มาจากไหน แล้วถ้าไม่ใช่บุญจริงๆแล้วมันจะสร้างได้มันใหญ่ขนาดนี้ มันใช้งบประมาณมากใช้เครื่องจักรเยอะ แล้วที่สำคัญมันเป็นหิน ถ้าหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อไม่มีวิชาอาคมไม่มีไสยศาสตร์ไม่มี ไอ้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยผมไม่เชื่อหรอกทำไม มันก็เลยพูดว่าอย่างผมเนี่ยผมเป็นเฒ่าแก่ใหญ่ สายการบินเนี่ยหลายประเทศ ไอ้คำว่าเฒ่าแก่มันจะต้องมีธุรกิจที่มั่นคงและยิ่งใหญ่ ถ้าไม่มีธุรกิจที่มารองรับแล้วเขาจะเรียกผมว่าเป็นเฒ่าแก่ได้ยังไงอ่ะ ก็เลยในฐานะของผมเนี่ยมันมอง คือมันมองว่า ปัจจัยเงินทองก็ดีที่ลงมาในวัดก็ดีเนี่ยมันมูลค่ามาก ถ้าไม่มีบุญเก่าบารมีเก่ามาเนี่ย หรือว่าถ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ย มันสร้างไม่ได้หรอกเชื่อผมเถอะคนเนี่ย ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าผมเนี่ยอยากเจอพระอย่างนี้แหละอยากเจอพระที่อุดมสมบูรณ์ด้วยอำนาจของบุญเนี่ย ผมไม่อยากเจอเราพระอัตคัดขัดสนเนี่ย เออไปก็ลำบากอดอดอยากอยาก แถมดีไม่ดีนี่ไม่เขาบอกว่า คนไม่ดูแลด้วยคนไม่ดูแคลนด้วยสถานที่ไปนี่มันเหมือนกับว่า มันถูกบีบบังคับโดยวิบากกรรม ผมก็เลยมาพิจารณาดูแล้วว่าคนไทยกับคนจีนนี่มันไม่เหมือนกัน คือคิดมันไม่เหมือนกัน ความเชื่อไม่เหมือนกันการมองไม่เหมือนกัน เขาก็เลยบอกว่า ผมก็เลยอยากจะหลวงพ่อนี่ออกเหรียญไปเลยว่า ถ้าหลวงพ่อนี้นี่ ถ้าหลวงพ่อไม่มีวิชาอาคมเนี่ยอย่างนั้นหลวงพ่อก็เอาเหรียญมาตั้งเอาไว้อยู่ข้างหน้าแล้วก็นั่งถ่ายรูปอย่างนี้ได้มั้ง ถ่ายรูปไปเลยผมอยากให้คนทั้งหลายเขาเห็นว่านี่คือมหานครที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการก่อสร้างเนี่ยผมต้องการอันนี้อันเดียวแหละ เขาบอกว่าทำไม เขาบอกว่าคำว่าบุญเนี่ย คำว่าบุญกุศลเนี่ย คือมีแต่พวกเขาแก่เท่านั้นที่มันจะมองออกชาวบ้านมันมองไม่ออกหรอกเพราะชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาไม่เขาไม่ได้เป็นนักธุรกิจ อย่างพวกผมเนี่ยมันเป็นมันเป็นพ่อค้าใหญ่มันมีสายการบินหลายประเทศ เขาก็บอกว่าผมต้องใช้ทุนมหาศาล ในการทำสายการบินไปประเทศนั่นไปประเทศนี้ ถ้าผมไม่มีทุนเนี่ยถ้าผมไม่มีบุญวาสนาผมจะทำได้ดี เพราะว่ากว่ามันจะขึ้นมาแบบยิ่งใหญ่มันไม่ใช่ง่าย พอแต่ผมมาเห็นหลวงพ่อแล้วโอ้ผมก็บอกว่า มันต้องเขาบอกว่า ถ้าใจผมเชื่อว่าพระอยู่ในป่าอยู่ในเขาอยู่ในนั่นว่ามีฤทธิ์มีเดชเนี่ยผมคงไม่เชื่อหรอกทำไมวะแค่เริ่มต้นมันก็ลำบากอยู่แล้ว เออ เขาบอกว่ามันเขาเรียกว่าพระมีกรรมมีเวรเนี่ย ไอ้คนจีนมันพูดนะ เขาก็เลยบอกว่าก็เลยบอกว่ามันไม่เหมือนกัน คือเลยก็เลยบอกว่าเหรียญเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เหรียญบางอย่างมีฤทธิ์มีเดชแต่ว่า ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องวัดวาอาราม แต่เหรียญบางอย่างนี่วัดวาอารามเจริญรุ่งเรือง แต่ไม่มีแต่ไม่ค่อยมีฤทธิ์มีเดช คือคนไม่ชอบคนไม่ค่อย คนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หา แต่ว่าวัดวาอารามมันสร้างได้เพราะอำนาจของบุญเก่าในอดีตชาติ เขาก็เลยบอกว่า ทีนี้หลวงพ่อไปดูนะ ไปดูเหรียญไปดูเหรียญเนี่ยวัดครูบาอาจารย์อยู่แถวๆเนี่ยเหาะเหินเดินอากาศได้นะดำดินก็ได้นะ แล้วก็ เดินออกจากไอ้เดินออกจากกุฏิไปนี่ เดินเข้าไปกลางทุ่งนาหายเลย หายเลย พอหายขึ้นมาแล้ว ท่านก็ไปท่านก็ไปบิณฑบาตอยู่ในเมืองทิพย์อ่ะ อยู่ในเขมรน่ะท่านก็หิ้วของมาพรุงพรังนะ เอามาให้ลูกศิษย์กิน แต่พอดูไปดูมาก็เอ๊ะทำไมลูกศิษย์ก็ไม่ดัง แล้วทำไมวัดของท่านก็ไม่เจริญเพราะมันผอมๆนะ มันผอมๆมันแบบมันมันก็ว่ามันร่างๆแบบผอมๆแบบเก่าๆแก่ๆน่ะแต่ประวัติของพระครูบาอาจารย์โอ้โหมีฤทธิ์มีเดชมาก ในที่สุดเราก็เลยอธิบายให้ฟังว่า พระนี่มันจะมีอยู่เขาเรียกว่าเหรียญของครูบาอาจารย์นี่แต่เหรียญของท่านแพง เหรียญของท่านนี่แพงเหรียญนี่เป็นล้านนะหลายล้านนะ อย่างวัดหลวงพ่อเนี่ยวัดหลวงพ่อสุขวัดโพไซทองเนี่ย วัดหลวงพ่อสุขเนี่ยอยู่ละหารทรายเนี่ยเออ เหรียญไม่ใช่น้อยนะเออ เหรียญไม่ใช่น้อยนะแต่ว่าในชะตาในในวัดของท่านนี่ผอมนะไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยโตนะอยู่แบบสมถะนะ อยู่ใกล้ๆนี้แหละ แล้วก็มีวัดหลวงพ่อเป็นวัดหลวงพ่อเพียร แล้วก็วัดหลวงพ่อหลวงพ่อหลายๆองค์อยู่ มีฤทธิ์นะมีเดชนะ แต่ว่าหลวงพ่อก็ แต่ว่าเหรียญก็คงไม่ได้มีอะไรทุกวัน ถ้ามีก็มีแต่เหรียญปลอมๆเหรียญแท้ๆไม่มี
ของแท้ทุกองค์แหละ
ขอโทษค่ะเงินเข้าอีกแล้ว
แต่ว่าถ้าว่าทุกวันนี้ก็อย่างหลวงพ่อนี่ก็ออกจากตรงนี้
ได้ยินเสียงเรียกแต่เรารู้แล้วละเงิน
ออกจากสถานที่ตรงนี้
เงินเข้า เงินเออ นี่นะ
เอาเดินเดินไปพากันไปเที่ยวหรือยัง
ขอ ขอโอกาสนมัสการถามหลวงพ่อนิดนึง เอ่อนี่สร้างมากี่ปีแล้ว
สร้างมาเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปี ก็คาดคาดว่าครับจะจะแล้วเสร็จ
ปีนี้เยอะ
อีกสองร้อยกว่าปี
ประมาณ สองร้อยกว่าปี
สามร้อยไอ้สามชั่วอายุคน สร้างมาตั้งแต่พศหกสิบอ่ะ สร้างแบบว่าไม่ได้หยุดนะ สร้างแบบเอาจริงเอาจังเนี่ยแล้วก็จะกินเวลาสร้างอย่างนี้ไปอยู่ประมาณสองร้อยกว่า เพราะว่าโครงการหนึ่งคนหนึ่งทรัพยากรหนึ่งทุกอย่างเนี่ยเขาเตรียมคนของเขาเอาไว้หมดแล้ว เขาเตรียมคนของเขาเอาไว้โดยที่ว่า เราไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาต่อเพราะว่าการก่อสร้างของพระโพธิสัตว์นี้เนี่ยเขาจะมีรายรายชื่อ รายชื่อผู้นำของเขาไม่เอง คือว่าการสร้างวัดของของพระโพธิสัตว์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับวัดไทย ถ้าวัดไทยนี่ มันจะต้องเคลียร์ปัญหากรรมการมัคคทายกเจ้าอาวาส หลายๆอย่างกว่าจะสร้าง กว่าจะสร้างนะมันต้องเคลียร์หลายๆอย่าง แต่ของวัดพระโพธิสัตว์เขาวางแผนมาจากสวรรค์เลยว่าสร้างแล้วเขาก็จะเอาคนของเขามารองรับ ไอ้คนนี้เมาคนนี้มึงไปหาเงิน คนนี้มึงไปหาที่คนนี้มึงไปหาหิน คนนี้มึงไปหารถคนนี้มึงไปเป็นเสบียง คนนี้มึงไปเป็นคนงาน คนนี้มึงไปเป็นแม่ครัวเขาจะแบ่งแผนกแผนกเอาไว้ ไอ้คนหาเงินมาสร้างก็หาอย่างเดียวเลยหาเอาจริงๆจังๆได้ปัจจัยเงินทองมาก็ต้องมาถวายมาถวายถวาย คือให้ตลอดแล้วก็ให้ไม่มีที่สิ้นสุดได้ด้วย จนกว่าว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง ไม่มีคำว่าหยุด ถ้านับนับไปแล้วคนหนึ่งก็หลายร้อยล้านนะ คนหนึ่งก็หลายร้อยล้านนะ คือนับไปแล้วนะ แต่ทีนี้พวกเรานี้ก็จะหาอย่างเดียวหาแบบไม่มีคำว่าหยุดแล้วก็ไม่มีคำว่ายุติ คือระบบงานของโพธิสัตว์มันจะเป็นระบบระบบอันนี้ แต่พอมาระยะหลังๆนี้ก็ ลูกหลานพอมาเห็นปั๊บก็เปิดโอกาสอยากให้อยากให้ทางวัดเนี่ย คือได้ให้พวกลูกหลานไกลๆเนี่ยได้มีส่วนร่วม จากนั้นเป็นต้นมาก็เป็นเหตุที่ทำให้เรานี่ได้มีปัจจัยเงินทองเพิ่ม พอเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ขยายงานเพิ่มขยายงานเพิ่ม แต่ว่า แต่ก่อนนี้นี่เขาไม่อนุญาตเลย เขาจะไม่อนุญาตเลยว่าห้ามเขียนป้ายโฆษณาชวนเชื่อบอกบุญบอกทานเรี่ยรายแจกซองออกสื่อออกประชาสัมพันธ์ แม้แต่ทำ YouTube นี่ทางวัดก็ห้ามทำ ห้ามโฆษณาห้ามบินโดรนไป ไปนี่แต่ว่าทำ คือหมายถึงว่าทำได้แต่ว่าทำเอาไว้ดูเองนะเขาไม่อนุญาต เขากลัวว่าเรานี้เนี่ย คือจะจะเอารูปภาพเหล่านี้เนี่ยไปหาเงินหาทอง แล้วก็เขาเขา คือพวกทวยเทพเทวดาเนี่ยเขา เขาเรียกว่าคือเขาจะ เขาจะไม่ให้คนมา มาติฉินนินทาเขา เพราะว่า ทั้งทรัพยากรทั้งคนทั้งเครื่องจักรอะไรต่างๆเขาเปรียบมาของเขาหมดเลย แม้แต่อย่างหลวงพ่อเองก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่จะต้องมาร่วมมาร่วมสร้างกับเขา ก็คืออย่างหลวงพ่อเองนี่มีหน้าที่แค่ มาเป็นลักเดินไปเดินมา พอแต่ให้เขาได้เห็นว่า เราเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มของที่ว่าถูกเรียกตัวมาสร้าง แต่ทีนี้ไอ้การสร้างจริงๆเนี่ยมันจะมีระบบของสวรรค์เนี่ยเป็นผู้วางแผนเอาไว้ทั้งหมด เมื่อถึงเมื่อนายก ได้ถวายครบองค์ประกอบแล้ว นายกก็ไม่ต้องถวายต่อก็ได้ แต่สมมติว่าถ้านายกเนี่ยเคยภาวนาเอาไว้ประมาณเอา อย่างว่าประมาณ รถห้าคันอย่างเงี้ยนายกก็จะต้องทยอยถวายรถประมาณให้ครบห้าคัน คือมันจะมีคำภาวนามาใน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 แดนทิพย์ของเขาอยู่แล้ว ตั้งแต่เรายังไม่มาเกิดเป็นมนุษย์มั้ง มันมีเรื่องราวเล่าให้ฟังมาตั้งแต่นั้น ฉะนั้น ศิลปะก็ดีคนก็ดีที่มันที่ที่เขามาทำงานอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไอ้ที่เราเห็นเห็นกันอย่าง จริงๆพวกนี้เราไม่ได้ไปตามมันมานะมันมาหาเองนะ เขามาหางานทำเองเขามาขอสร้างบารมีร่วม พอจะมาสร้างบารมีร่วมไปร่วมมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ ทำให้เกิดมีความผูกพัน และพวกเหล่านี้นี่ก็จะเป็นคนที่ ถ้าพูดชีวิตเบื้องหลังจริงๆแล้วมันน่า มันน่ากลัว มันน่ากลัวยังไงก็คือหมายความว่าเบื้องหลังของคนที่สร้างจริงๆเนี่ย คือมัน มันเหมือนกับว่าถูกกระชากออกมาจากจากดงของโลกีอ่ะ จากดงของโลกีอ่ะ อย่างสมมุติว่าคนที่ไม่ค่อยมีรายชื่อในการก่อสร้างในการอุปถากจริงๆเนี่ย สามารถใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวได้ แล้วก็สามารถทำธุรกิจได้ แต่ทีนี้ถ้าสำหรับบุคคล ที่มาเป็นเขาเรียกมาเป็นไอ้ตัวเขาเรียกมาเป็นตัวเกลียวในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะต้องขับรถไม่ว่าจะต้องมาตัดหินเจาะหินต่างๆเนี่ย บุคคลเหล่านี้อยู่ไม่สุขหรอก ถึงมีครอบครัวก็ต้องแยกทางกัน แยกไปแยกมาก็เลยก็เลยต้องมาทำงานให้มารับงานให้ แล้วก็สร้างอยู่อย่างนี้ช่วยชีวิตไปเลยไม่มีคำว่า ไม่มีคำว่าทิ้งหลังหลังคัน มันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องเรื่องราวที่ ที่ชวนศึกษาว่าเออ <coughs> ทำไมบุคคลเหล่านี้นี่ ถึง ต้องมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เมื่อมาอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ นั่นก็คือหมายความว่าในอดีตเนี่ยเขาเคยภาวนาจะถวายแรงงาน ทีนี้พอแต่จะถวายแรงงานจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งในจะติดลูกในจะติด ภรรยาในจะติดอะไรต่างๆเนี่ย เขาทำให้บ้านแตกหมดเลยนะ เมียก็หนีหายเอ้าลูกก็ไปคนละทิศละทางไปเลย ไปไปมามาไอ้พวกนี้ก็เลยเดินหน้าเดินหันหน้าเข้าวัดเลยมาปลงตกอยู่วัด
ด้วยแรงภาวนาเนาะ
เออด้วยแรงภาวนา ทีนี้มันก็มาลำพึงลำพันว่าโอ้ยทำไม ชีวิตของผมเนี่ยมันจะไม่ได้ดีเอาสักนิดเลยนี่หลวงพ่อ ก็บอกว่าทำไมล่ะ เพราะบางคนเนี่ย บางคนนี่เขาอยู่ทางโลกได้เขาหาปัจจัยเงินทองมาให้วัดแล้วเขาอยู่ทางโลกได้ ทำธุรกิจได้ แต่อย่างผมเนี่ยนะ มันเหมือนกับว่าเขาผมพอผมอยู่ทางโลกปั๊บผมก็ล่มจมหมดอยู่กับครอบครัวเขาก็ไล่ทิ้งหมด คือทดสอบบารมีแล้วสองหมดไปสอง สองเที่ยวสามเที่ยวล่มจมหมดเลย จนกลายมาเป็นว่าจนกลายมาเป็นว่าต้องยอมรับว่าชะตาชีวิตเนี่ย มันฝืนไม่ได้ฝืนไอ้ลิขิตสวรรค์ไม่ได้ มันจะต้องมีเหตุให้เกิดอาเพศขึ้นมาว่าเออ ไอ้ของไม่พอโดนโกงก็โกงไอ้ของไม่พอซวยก็ซวยไอ้ของไม่พอทะเลาะกันก็ทะเลาะกัน เขาก็เลยบอกว่า ผมนี่อยากจะเป็นเหมือนดังคนนั่นคนนี้ เขาทำธุรกิจเขาร่ำรวย ถึงเวลาทุกเดือนเขาเอาปัจจัยเงินทองมาให้วัด ไอ้ยังผมเนี่ยนะ มันอยู่ทางโลกไม่ได้ พออยู่ทางโลกไม่ได้พอมาอยู่ในวัดเนี่ย ผมอยากจะเปลี่ยนวิธีความคิดน่ะผมอยากจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่หาเงินให้หลวงพ่อ แต่ทีนี้พอแต่เขาบรรยายความรู้สึกของเขามาอย่างนี้เชื่อได้เลยว่าไอ้พวกเหล่านี้เป็นคนขี้เหนียว ไอ้พวกที่ลำบากลำบนไอ้พวกที่มาอยู่วัดใช้แรงงานวัดเนี่ย คือในสมัยโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าในสมัยการก่อนก่อนที่จะเราจะมาอยู่วัดเนี่ย เราจะมาอยู่วัดเนี่ยเขาจะถามก่อนว่า เมืองศรีหานครเนี่ยกำลังจะก่อตัวสร้างขึ้นแล้วกำลังจะก่อตัวสร้างแหละ เริ่มสร้างแล้วเนี่ยเราอยากจะถามพวกเธอว่าเธอจะไปร่วมสร้าง ปราสาทหินเมืองศรีหานครไหมถ้าไปเขาจะส่งให้ไปเกิดเดี๋ยวนี้เลย ไอ้พวกเหล่านี้นี่มันไปอยู่ตำหนองน้ำบ้างตำต้นไม้บ้าง ตำปลวกบ้างตำเขาบ้างมันก็เป็นเทวดานะแต่เทวดากระจอกกระจอก ไอ้เทวดาขี้เหล้าเมายานะไอ้ไอ้เทวดาปนปอนน่ะ อ่า มันก็เลยอยากจะมาเกิด พอมันอยากจะมาเกิดกับปรากฏขึ้นมาว่าผมครับ ผมผมครับ ผมอยากจะไปร่วมสร้าง เขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นมาลงรายชื่อเขาก็มาลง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  พอลงรายชื่อปั๊บที่นี่คนที่จะให้เขามาเกิดจริงๆเขามีอำนาจนะ เขาบอกว่าเออเนี่ย คือเราอยากจะทราบว่า ถ้าสมมติว่าเราส่งพวกคุณไปเกิดแล้วถึงแดนมนุษย์แล้ว ถ้าเราส่งพวกคุณไปเกิดในโลกมนุษย์แล้วเนี่ย เมื่อถึงเวลาสร้างจริงๆเนี่ย เกิดสมมติว่าคุณเนี่ยติดปัญหาครอบครัว พ่อแม่ที่ทำมาหากินอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วไม่มาตามกำหนดเวลาที่นัดหมาย แล้วคุณจะทำยังไง โอ้ยท่าน ยังไงน่ะ ผมก็ไม่หลงโลกีหรอกเชื่อผมเถอะ ต่อให้ผมมีลูกมีเมียแต่ถ้าเรียกผมวันไหนผมจะกลับมาทันทีเลยอ่ะ เขาก็เลยพูดว่า แล้วแล้วจะรับประกันได้ยังไง ว่าจะไม่หลงโลกีจะไม่หลงครอบครัวไม่หลงบ้านหลงช่องหลงทรัพย์สินเรื่องสวนไร่นาเพราะว่าในแดนมนุษย์นี้เนี่ยมันมีบางอย่างซึ่ง เทพเทวดานี้เนี่ยไม่สามารถที่จะต้านอารมณ์ของความยึดมั่นถือมั่นได้อะ เมื่อถึงวันนั้นแล้วคุณจะทำยังไง เอา ผมขอบอกเอาไว้ณสถานที่ตรงนี้เลยนะว่า ผมจะขอสาปแช่งถ้าวันใดที่ผมไม่ทำตามสัญญาที่ กำหนดนัดหมายไปเนี่ย ขอให้ท่านนั้นเนี่ยสาปแช่งผมได้เลยขอให้ผมตายโหงตายห่า แล้วก็ตายภายในสามวันเจ็ดวัน แล้วก็อย่าให้ผมอยู่ดีมีสุข ถ้าผมไปติดในครอบครัวติดบ้านติดช่องก็ขอให้ชิบหายไวายวอดไปเลยอย่าให้มันมีทรัพย์สมบัติติดกายของผมอีก ขอให้ท่านเนี่ย ขอให้ท่านเชื่อใจผมเถอะว่าผมสาปแช่งตัวผมแล้ว ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาหัวหน้าเขาก็บอกว่า คุณสาปแช่งตัวคุณเองนะเราไม่ได้สาปแช่ง แต่เราเชื่อคุณเพราะว่าคุณการันตีว่า ถ้าคุณไม่ได้ทำตามคำมั่นสัญญาจะให้มันเป็นไปตามนั้นอย่างนั้นเนี่ย เราจะขอให้มันเป็นไปตามนั้น
หลวงพ่อ
พอจากนั้นเป็นต้นมามาเกิด
ขอขออนุญาตถวาย ของหลวงพ่อ
พอมาเกิดจริงๆปั๊บ ไอ้คนที่มันไม่ได้มามันมาไม่ทันหรือว่ามันติดข้างอะไรโอ้โหบ้านแตกเสียแหลกขาดเลยลูกเมียทิ้งระเนระนาด ธุรกิจชิบหายไววอดเลย
ยกเข้ามาถวาย
เจ๊งเช้าเจ๊งเย็นเลย
ปฏิบัติจาก